ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมKilling Floor กันนะ
Killing Floor นะครับ
ไปเลย
กดครับ
โหแม่งเอง กดดิ
กดแล้วไง
กด
ไป
รีบ ทะแดม ฟันหน้าแม่งเลย
เล่นกี่ wave เนี่ยครับ 4 wave นะครับ
สี่ wave นี่เป็นแนวใหม่นะครับ
คุณเอสเซียมครับ
แนวใหม่ครับ แถมให้ลูกหนึ่ง
อุ้ยโห โหด
เฮ้ยไม่คิวนำไปกันนะ
แล้วมึงไปไหนล่ะ
ก็ทำไมอ่ะ โอ้แย่งหมด เลย
New mag, give me a sec.
อ่อน
ยิงเข้าไปครับดีมากครับคุณเอสเซียมผมประหยัดกระสุนนะครับ
Can't you see I'm reloading?
โอ้มึง <laughs> นี่เล่น beginner ใช่ไหมเนี่ย
Hold on a tick, I'm reloading.
ทำไมนะครับ
ผมรู้นะ แหมอ่อนๆอย่างเงี้ย
New mag, give me a sec.
เอาพานไหมล่ะครับ
ไม่เอาเว้ย
Lots of lovely guns just waiting for you.
beginner จะแพ้เอาอีกแล้ว ไอ้อ้วนยิงไอ้ อ้วน
Cover me, I'm reloading.
ถึงเสียงเกมจะดังกว่าเสียงไมค์ครับแป๊บหนึ่ง ครับ
They're all dead. It's time to go shopping.
โอ้แต่ร้านค้ามันไกลเหลือเกินทำอะไรก็ทำเถอะไปแล้ว
เอาไปไหนวะ นี่จะทิ้งผมไว้ใช่ไหม
เฮ้ยผมไม่ใช่คนทำอะไรแบบนั้น
ถ้าคุณล็อกประตูได้ผมจะฆ่าคุณ
<laughs> เฮ้ยรู้ทันได้ไง เฮ้ยหลบไป มาวิ่งแซงอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันมืดเงี้ย มันมืดเงี้ย โหหลอนสุดๆ
นี่ซ่อนผีเปล่าครับเนี่ย
ไปเปิดไฟด้วยมองไม่เห็นเลย
โอ้ยอะไรอ่ะบอกว่าไม่เห็นเลย
อ่ะหิวให้
I'm trying to heal you, not bloody tickle you.
เปิดไฟ ก่อน เฮ้ย
เปิดประตู
อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วครับ
จิมหายแล้ว
มึงไปอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยฮะโคตรมืดอ่ะ
โอ้ โหมึงมาอยู่ในซอกบ้ามึงเนี้ย ร้านค้าเหี้ยมึงเนี่ย มั่นใจว่านี่เป็นคนขาย ไปแล้ว
จะไปไหน
รีบออกดีกว่านะ รีบออกดีกว่านะผมขอเตือน
ถ้าล็อกประตูนะ ถ้าล็อกประตูนะ
ไม่ล็อกหรอก ถ้าไปอย่างนี้เหมือนจะไม่รอดนะถ้าไปคนเดียวอ่ะ มันไม่ดีวะ
อ้าวเวฟมาเวฟต่อไปมาแล้วครับเตรียมตัวสู้ครับ
ไม่สู้อ่ะใน
That's some good stuff I sold you.
เนี้ยไม่สู้ อ่ะขอบาย ใครปิดประตูวะ
Put it to good use.
อ๋อไม่ใช่เดินติดโอ้โหเดี๋ยวที่ไป
โอ้
New mag, give me a sec.
ไปฉายหมดทำไงวะ รีบออกไปเร็วหาทางออก หรือหลังเข้าอ๋อไม่ใช่ เดินออกไปเร็วเดินออกไป อ้าวสวัสดี
Cover me, I'm reloading. Can't you see I'm reloading? Invisible women out to kill you.
Stay sharp.
Oh, great.
ทำไมยิงไม่โดนวะ
Hold on a tick, I'm reloading.
เข้า
ตกใจหมด
Reloading! Jesus, not even a bloody great knife. New mag, give me a sec. Bloody hell, they hot too.
ยิงแต่ไม่
ทำไมปืนมันลั่นๆวะ
We've nearly made it. Better get close to me.
อ้าวจะจบแล้วครับเนี่ยรู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นเลย
I like the big ones, don't you?
อะไรวะโอ้ฆ่าไปตั้ง 4-5 ตัว ไม่ยอมหรอกครับ
ไปเถอะครับซื้อ M79 มาแล้วครับ
ถ้ายิงโดนตัวเองว่าไงอ่ะ หลบเด้ ใช่ไหมครับ B2 ทำไมไม่ตอบล่ะเฮ้ย ปิดแล้วนะ เอายังไงของมึงเนี่ย คือปิดอัดแล้วใช่ไหม
That's some good stuff I sold you. Put it to good use.
ทำไมมึงทำงานอ่ะ
มาครับ เว็บที่ 3นะครับ
Can't you see I'm reloading?
จะจบแล้ว
Reloading!
กูเตรียมซื้อระเบิดด้วย
Cover me, I'm reloading!
ไม่ซื้อก็เอาตังค์มาซื้อเอง
Reloading!
Stay sharp.
นี่คือ M79 ครับ
Can't you see I'm reloading? Reloading!
ดูอนุภาพนะครับ
หรอนึกออกนึกว่าพะแนงหมู กากอะเฮ้ยเฮ้ย ช่วยกูด้วย ใครมันปาระเบิดตรงหน้าวะ
Reloading!
มายิงไม่โดนอ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยไม่ใช้แม่นะ M79 กาก
Chainsaw? You got
Lots of lovely guns just
Reloading!
เรื่อยนะ
waiting for you.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวนะเรื่อย
The shop is open, boys. Come get me.
ว่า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 
เว้ยเวฟนี้แต่ก็บอสนะ แต่บอสกากอย่างเลย
ป๊อตเหรอ ป๊อต
บอสกาก
ป๊อต
บอสกาก
บอสประกาศนะครับเออครับใช่ครับ
เฮ้ยเดินออกไปเร็วไม่งั้นจะล็อกประตูนะ
เราเข้าไปคนเดียวนะครับ คิดว่าคุณจะรอดเหรอครับ
ก็เอาสิ เชิญอยู่ข้างในมืดๆไปคนเดียวเถอะ แสงสว่างอ่ะ
น้อยแน่
จะบอกนะว่าจะระเบิดประตูนะ ระเบิดมีแค่5ลูกไม่ใช่เหรอได้ข่าว
ทำไมกลัวเหรอ
<laughs> หลอกกันต่อกันจ้ะ ชะอุ๋ย หลอกมาได้ไง
Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
เรื่องระเบิดไม่ล่ะไม่มีใช้แล้วสิเฮ้ยมานี่มานี่จะฮิว
ตัวฮิวไปไม่ได้ กลับตีให้ฮิว
Stand still, will you? I'm trying to heal you.
บอกเองนะ ไม่เข้าให้มันรู้ไปสิ เสียงน่ะ
หลังเข้า
กลัวปะล่ะ
Can't you see I'm reloading?
I've moved, so look out for me.
เฮ้ยคิวผมจะตามทันแล้วนะจ๊ะ
Cover me, I'm
ตายไปครับตายไปครับตายครับ
เออตัวอะไรเนี่ย ใครตายเหรอที่ไหนสิ
Cover me, I'm reloading. Can't you see I'm reloading? Can't you see I'm reloading?
เดี๋ยวรีบจบ ไม่มีเวลามากไปทำอย่างอื่นต่อ
เฮ้ยรีบเดินไปร้านขายของ
Cover me, I'm reloading.
หมูหัวแตก
Cover me, I'm reloading.
ยิงระเบิดหัวแตกเนี่ยนะ
Hold on a tick, I'm reloading.
เทพอะเข้าใจเหอะ ไม่กล้าเหมือนคุณหรอก
เก่งน่าดูเลยนะ เล่น beginner เนี่ย อย่างคุณแค่ normal ก็ตายแล้วครับ
แต่คุณนะครับ คุณเนี่ยก็ตายแล้วครับ
This way.
Hold on a tick, I'm reloading.
คุณกำลังพูดกับใครอยู่
ถ้าคุณคิดจะล็อกประตูแล้วก็คุณจะฆ่าพ่อคุณ
Cover me, I'm reloading.
ในเมื่อคุณพูดถึงขนาดนี้ ในเมื่อคุณพูดถึงขนาดนี้ ระเบิดเขาก็หมดแล้ว แหม แถมซื้อของไม่ได้อีกต่างหาก
ผมมีแค่ 79ครับ
Something really big's coming. Stock up while you can.
ผมสงสาร
อ้าว
ผมช่วยปาระเบิด
ไม่ได้กราบตีสงสารนะครับ อีก10วิครับจะเริ่มเกมแล้วนะครับ บอสครับ
เริ่มเกมจะเริ่มเวฟแล้วค่ะ จบ อย่าเหยียบทีมีบินนะคอยดู
I'll show you no mercy.
มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้ว มันจะบินแล้วนะครับ
ใกล้ๆซะด้วย
ดูมันจะบินแล้วครับ มันจะบินแล้วครับ อ้าว ทำไมระเบิดหายหมดแล้วล่ะ
รอดู หายหมดแล้ว อยู่หมดอะ
อ๋อ ผมผ่านหน้าอีกทาง หนึ่ง
Stay put, you div.
เขียนเล่นมุกปะเนี่ย
Okay. No more.
ครับ หลับยังง่ายได้ครับ
เห็นป่ะ บินบอกแล้วได้ เหลือซากไหม
อ้าวจบแล้วนะครับ สวัสดีครับ
จบแล้วยังไม่จบ ไม่จบเว้ย ไม่จบ
จบสิครับ จบจบ
สวัสดีคร
จบ จับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ